สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูอาหารจานเดียวมานำเสนอ มันคือเมนูกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ พอดีมีอ้อยได้ไปตลาดไปเจอหน่อไม้สดมา มีอ้อยเลยนึกอยากทานกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากทานสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะส่วนผสมและวัตถุดิบต่างๆนะคะ มีอ้อยได้คีย์ไว้ด้านล่างของคลิป สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ พอดีมีอ้อยได้หน่อไม้สดมา มีอ้อยก็เอามาหั่นแล้วก็ต้มนะคะ ส่วนไก่มีอ้อยก็ซื้อแบบเป็นไก่ติดสะโพกมานะคะ แล้วก็ตัดเป็นสองส่วน ตัดเป็นส่วนของน่องและส่วนของสะโพก ในส่วนของสะโพกนะคะ มีอ้อยได้เลาะเอาหนังออกเมื่อต้มสุกแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะฉีกเอาแต่เนื้อเพื่อวางไว้ด้านบนของน้ำซุปกระเพาะปลานะคะ ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ มีอ้อยก็จะตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ใครมีหม้อใช้หม้อนะคะ มีอ้อยสะดวกการใช้กระทะนะคะ มีอ้อยจะเทน้ำซุปที่มีอ้อยได้ต้มไว้นะคะ น้ำซุปปริมาณน้ำประมาณสามลิตรนะคะ มีอ้อยใช้โครงไก่ประมาณสองโครง มีอ้อยยังไม่ได้ปรุงเครื่องปรุงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในน้ำซุปนี้แต่มีอ้อยก็จะทำการเติมหัวหอมลงไปสองหัวนะคะ แล้วก็รากผักชี แล้วก็กระเทียมจีน มีอ้อยไม่มีกระเทียมไทยนะคะ เลยต้องใช้กระเทียมจีน ถ้าใครมีกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมไทยนะคะค่ะ แล้วมีอ้อยจะใช้ครกเล็กนะคะ ตำพริกไทยเม็ดนะคะ แค่พอแตกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับแหลกมากนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ และมีอ้อยจะใส่คนอร์นะคะ รสไก่ลงไป เป็นคนอร์ก้อนนะคะ หนึ่งก้อน และมีอ้อยก็จะทำการปรับเป็นไฟกลางนะคะ และต้มต่อให้เดือดประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ และหลังจากนั้นมีอ้อยก็จะนำกระทะอีกใบนะคะ ใส่น้ำ และใช้ไฟประมาณไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ก็ใส่น้ำเพื่อที่ต้มกระเพาะปลาค่ะ ค่ะ มีอ้อยจะทำการฝานขิงนะคะ ขิงและต้นหอมนะคะ มีอ้อยได้ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะทุบในบางส่วนของขิง และก็ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็ใช้ใบมีดทุบโคนต้นหอมใส่ลงไป ส่วนกระเพาะปลานะคะ มีอ้อยก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดแล้วเช่นกัน แต่ไม่ได้แช่น้ำค้างคืนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสามารถแช่น้ำค้างคืนได้ยิ่งดีนะคะ จะช่วยในการประหยัดในการต้มค่ะ มีอ้อยใส่ขิงและโคนต้นหอมไปเพื่อดับกลิ่นคาวและลดความเหม็นหืนของกระเพาะปลานะคะ ค่ะ เมื่อท่านผู้ชมตัดขนาดของกระเพาะปลาที่ท่านผู้ชมต้องการแล้วนะคะ ใช้เวลาการต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะว่าต้องการให้กระเพาะปลามีความนิ่มประมาณไหนนะคะ และปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นเทใส่ในตะแกรงที่มีกระมังรองนะคะ มีอ้อยจะเทน้ำทิ้ง แล้วก็จะคัดเอากระเพาะปลาออกมาต่างหากนะคะ จะไม่เอาขิงและต้นหอมนะคะ และมีอ้อยจะพักทิ้งไว้นะคะ ค่ะ แล้วมีอ้อยจะตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ แล้วมีอ้อยจะทำการผัดเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี้มีอ้อยได้แช่น้ำร้อนไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัดขาออกหั่นเป็นชิ้น มีอ้อยทำการผัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเห็ดหอมแห้งและมีกลิ่นหอม ค่ะ พอผัดแห้งได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีอ้อยทำการปิดไฟและพักทิ้งไว้นะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนของน้ำซุปกันนะคะ ค่ะ พอครบ สามสิบ นาทีแล้ว มีอ้อยก็จะเติมไก่ลงไปนะคะ ทั้งส่วนของน่องและส่วนของสะโพกลงไปพร้อมกันเลยค่ะ และต้มต่ออีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือต้มต่อจนท่านผู้ชมพอใจว่าจะเอาไก่เปื่อยขนาดไหนนะคะ ค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว มีอ้อยก็จะตักไก่ขึ้นมา มีอ้อยจะตักไก่แยกนะคะ ระหว่างจานของน่องและของสะโพกนะคะ มีอ้อยจะทำการฉีกเนื้อของส่วนของสะโพกนะคะ มีอ้อยต้องขออภัยนะคะ ตอนที่ฉีกเนื้อไก่อะค่ะ มีอ้อยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ มีอ้อยลืมค่ะ และมีอ้อยจะทำการตักหัวหอมและรากผักชีนะคะ ออกมาค่ะ ไอ้ส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆของเม็ดพริกไทยและกระเทียมนะคะ อันนั้นไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ และมีอ้อยก็จะเทเห็ดหอมที่เราผัดกับน้ำมันนะคะ ลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวหวานเค็มนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไม่มีซีอิ๊วขาวหวานเค็มก็ใส่ซีอิ๊วธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มน้ำตาลนิดหน่อย ประมาณนี้ได้เลยค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ให้ชิมรสชาติตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ และเหล้าจีนค่ะ คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน และใส่กระเพาะปลาลงไปค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเติมแป้งมันฮ่องกงลงไปนะคะ แต่ก่อนเติม มีอ้อยได้เติมน้ำลงไปในแป้งมันฮ่องกงก่อนนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ และทำการผสมให้แป้งมันฮ่องกงกับน้ำละลายกันดีก่อนนะคะ ถึงจะเทลงไปในน้ำซุปนะคะ ถ้าเราเทแป้งลงไปในน้ำซุปเลยนะคะ อาจทำให้แป้งเนี่ยเขาสุกไม่ทั่วถึง และอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นเม็ดได้นะคะ ที่มีอ้อยใช้แป้งมันฮ่องกง เพราะว่าแป้งมันฮ่องกงเขามีคุณสมบัติในการทำให้น้ำซุปเข้มข้นและไม่คืนตัวค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ภาพที่เห็นอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ท้องฟ้ามันเริ่มครึ้มค่ะ ฝนทำท่าจะตก ตรงที่หม่ามี้อ้อยได้ยืนทำกับข้าวนี่นะคะ เป็นช่วงติดหลังบ้าน แสงมาไม่ถึง เดี๋ยวมีอ้อยจะเปลี่ยนเตานะคะ ตอนนี้มีอ้อยใส่ไข่นกกระทาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เลือดไก่หรือเลือดหมูก็ได้ค่ะ ลงไป และมีอ้อยจะทำการเปลี่ยนเป็นเตาไฟฟ้าตั้งอยู่กลางครัวนะคะ เพื่อจะได้มีแสงสว่างจากหลอดไฟค่ะ ค่ะ มีอ้อยเปลี่ยนแล้วนะคะ ค่ะ และมีอ้อยก็จะใส่น่องไก่ลงไปต้มอีก ห้า นาทีนะคะ มีอ้อยต้องการให้น้ำซุปของกระเพาะปลาเขาซึมเข้าไปน่องไก่เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะปิดไฟค่ะ ในช่วงท้ายคลิปนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบทานเผ็ดและเปรี้ยวเพิ่มเติม มีอ้อยก็มีพริกดองนะคะ เป็นพริกแดงจินดาปั่น แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูดองเอาไว้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้ เวลาทานก็จะมีรสเปรี้ยวเพิ่ม แล้วก็มีความเผ็ดเพิ่มของพริกและน้ำส้มสายชูนะคะ หลังจากที่ตักใส่ชามแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ไก่ฝอยที่มีอ้อยได้ทำการฉีกไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้มีอ้อยก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ